Car2Day Update เมื่อ 2 ปีก่อน เราได้รับข่าวว่าเมืองไทยเตรียมที่จะนำรถยนต์แบรนด์ Seres เข้ามาขาย แต่ไม่มีความคืบหน้า แต่ล่าสุดกลับได้เห็นตัวเป็นๆในไทยอีกครั้งในชื่อ Seres 3 เป็นรถ SUV ที่นำพื้นฐานจาก dfsk GLORYE3 หรือ Fengon 500 มาเปลี่ยนตัวตนเป็นแบรนด์ Seres ทำตลาดจีนมา 5 ปี และทยอยเริ่มทำตลาดในต่างประเทศ โดยหน้าตาปรับให้หรูหราด้วยกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยม ปิดทึบสีดำติดตาโลโก้ พร้อมขอบโครเมียมในชุดกระจังหน้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์รับกับกันชนหน้า two-tone ออกแบบสเกิร์ตใหม่สีดำพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน เสริมคิ้วสีเงินที่กรอบไฟ กระจกรถสไตล์โอเปร่าพร้อมกรอบโครเมียมทั้งชิ้น ไฟท้าย LED ฝาท้ายเต็มสีเดียวกับตัวรถติดตา Seres แบบตัวอักษร พร้อมกันชนหลังสีเดียวกับตัวรถ ภายในห้องโดยสารมาแบบ 5 ที่นั่ง ออปชั่นครบครัน ทั้งแผงคอนโซลหน้าแนวหรู พร้อมช่องแอร์ทรงกลมมาตรวัดดิจิตอลขนาดใหญ่ 10.25 นิ้ว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน 3 ก้าน จอทัชสกรีนขนาด 10.25 นิ้วเช่นกัน เครื่องปรับอากาศอัตโนมัติ ไฟสร้างบรรยากาศ Ambient Light เกียร์อัตโนมัติแบบหมุน พร้อมเบรกมือไฟฟ้าและออโต้โฮเบาะปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง ทางด้านขุมพลังไฟฟ้าล้วนแบบมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้า ด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 53.6 กิโลวัตต์อาวให้กำลังสูงสุด 166 แรงม้า แรงบิด 300 นิวตัน วิ่งไกลสุด 405 กิโลเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ One Speed Direct Drive พร้อมโหมดการขับขี่ทั้ง Standard Comfort Sport มีความเป็นไปได้ว่า Seres 3 เตรียมเข้ามาขายในไทยภายในปีนี้ ติดตามได้ที่ Car2Day